สวัสดีครับ ในการอธิบายชุดนี้เราจะมาเปิดแผนที่การเดินทางภายในที่น่าทึ่งที่สุดแผนที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นเหมือนคู่มือที่บอกเราว่าจะชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ขึ้นไปอีกระดับได้ยังไง ก็จริงๆ แล้วมีหลายเส้นทางนะครับที่พูดถึงการเดินทางไปสู่ความกระจ่างแจ้งของจิตใจ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในเส้นทางที่เรียกได้ว่าชัดเจนแล้วก็เป็นระบบมากๆ นั่นก็คือวิสุทธิ เจ็ด ครับ หรือที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบันได เจ็ด ขั้น สู่ความบริสุทธิ์หมดจดของจิตใจ หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันอยู่ที่คำว่าวิสุทธินี่แหละครับ ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็คือความบริสุทธิ์ ความสะอาดหมดจด เป็นกระบวนการขัดเกลาจิตใจของเราให้ใสสะอาดขึ้นไปทีละ step ทีละ step แล้วคำถามคือ เรากำลังชำระล้างอะไรออกไปคำตอบก็คือกิเลสครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือสิ่งที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว เศร้าหมอง ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง ซึ่งล้วนเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดเลย ที่น่าสนใจคือเส้นทางนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อจัดการกับกิเลสแบบเป็นระบบเลยนะครับ คือมี สาม ระดับ เริ่มจากชั้นนอกสุดที่เห็นง่าย ๆ คือสิ่งที่แสดงออกทางการกระทำคำพูดของเรา จากนั้นก็ค่อยๆ ขุดลึกลงไป จัดการกับสิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ แล้วสุดท้ายคือการถอนรากถอนโคนกิเลสที่มันนอนสงบนิ่ง ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในจิตใจเราครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของการเดินทางทั้งหมดแบบชัดๆ นี่คือหัวข้อที่เราจะมาสำรวจไปพร้อมๆ กันในวันนี้ครับ โอเค การเดินทางไกลเนี่ยนะครับ มันต้องมีของสำคัญสองอย่าง อย่างแรกเลยคือ แผนที่ที่บอกทางได้ละเอียดสุดๆ กับอีกอย่างคือกฎเหล็กข้อหนึ่งในการใช้แผนที่นั่นเอง แผนที่ของเราในวันนี้ก็คือคัมภีร์เล่มสำคัญที่ชื่อว่า วิสุทธิมรรคครับ เป็นเหมือนคู่มือที่บอกทุกขั้นตอนละเอียดยิบเลย ส่วนกฎเหล็กที่ว่าเนี่ยมาจากเรื่องราวในรถวินิตสูตร ซึ่งเปรียบเทียบการเดินทางนี้กับการต่อรถม้าเจ็ดผลัดครับ หัวใจของเรื่องเล่านี้มันลึกซึ้งมากเลยนะครับ มันคือคำเตือนที่ว่าแต่ละขั้นของความบริสุทธิ์เนี่ย มันเป็นแค่ยานพาหนะที่จะพาเราไปยังสถานีต่อไปเท่านั้นเอง เป้าหมายคือการไปให้ถึงปลายทาง ไม่ใช่การหลงทางไปตกหลุมรักรถม้า หรือไปยึดติดกับวิธีการปฏิบัติจนลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป จากเรื่องรถม้านี่แหละค่ะทำให้เราเห็นเลยว่า การเดินทางต้องเริ่มจากรถผลัดคันแรกที่แข็งแรงและมั่นคงที่สุด นั่นก็คือการวางรากฐานการกระทำและคำพูดของเราในชีวิตประจำวันให้ดีซะก่อน คือเป้าหมายของด่านแรกนี้ ไม่ใช่แค่การทำตามกฎแบบท่องจำนะครับ แต่คือการสร้างสภาวะที่เรียกว่า อวิปปิสารหรือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เป็นการสร้างจิตใจที่มันสงบเย็น สบายใจ ไม่มีความรู้สึกผิดมาคอยกวนใจ เพื่อที่จะเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรงให้เราก้าวไปสู่ขั้นที่ลึกกว่าเดิมได้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงเจตนาเบื้องหลังนี้แหละครับ ถ้าเราปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจจริง ๆ อันนี้จะนำไปสู่ความหลุดพ้น แต่ถ้าเราไปยึดติดแค่รูปแบบ หรือที่เรียกว่าศีลพัตตปารามาสคือทำดีเพื่อหวังให้คนชม เพื่อชื่อเสียง เพื่อผลตอบแทนอะไรบางอย่าง อันนี้มันกลับกลายเป็นการสร้างความยึดติดที่เหนียวแน่นขึ้นไปอีก เอาละพอรากฐานทางกายกับวาจาของเรามั่นคงแล้ว ทีนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นรถม้าผลัดที่สองแล้วครับ คราวนี้เราจะเดินทางจากโลกภายนอก เข้ามาสู่โลกภายในของจิตใจแบบเต็มๆ เป้าหมายของด่านนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้ดีมากเลยครับ เหมือนกับการลับมีดให้คมกริบก่อนจะใช้งาน คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีพลัง ให้มันนิ่ง ให้มันตั้งมั่น สงบใส พร้อมที่จะเอาไปใช้เป็นเครื่องมือของปัญญาในการมองให้เห็นความจริง ซึ่งการลับคมทางจิตเนี่ย มันก็จะค่อยๆ พัฒนาไปเป็นลำดับเหมือนกันค่ะ เริ่มจากสมาธิที่เกิดขึ้นแค่แวบๆ ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็พัฒนาไปสู่สมาธิที่นิ่ง พอจะข่มเครื่องกวนใจต่างๆ ให้สงบลงได้ จนไปถึงขั้นสุดท้ายที่จิตรวมเป็นหนึ่ง แน่วแน่ไม่สั่นคลอนเลย เมื่อเรามีทั้งศีลเป็นพื้นฐานที่แน่นปึก แล้วก็มีสมาธิเป็นกำลังที่คมกริบแล้ว ตอนนี้ล่ะครับ คือเวลาของผู้เดินทางที่จะเปลี่ยนไปขึ้นรถผัดอีก ห้า คันสุดท้าย ซึ่งเป็นขั้นตอนของปัญญา ที่จะพลิกโฉมความเข้าใจจากข้างในอย่างแท้จริง การตื่นรู้ของปัญญาขั้นแรกเนี่ยเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือจากที่เคยมองเห็นทุกอย่างเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ ก็เริ่มมองทะลุลงไปจนเห็นว่าจริง ๆ แล้วทั้งหมดมันเป็นแค่การประกอบกันของสองอย่าง คือรูปหรือร่างกายกับสสาร กับนาม หรือกระบวนการของจิตใจที่คิดรู้สึก มันเป็นแค่กระแสที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้นเอง แต่พอปัญญามันเริ่มลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะมีทางแยกสำคัญโผล่ขึ้นมาบนเส้นทาง เป็นเหมือนกับดักชั้นดีเลยล่ะครับ นั่นก็คือประสบการณ์ทางสมาธิที่มันน่าทึ่งมากๆ จนอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดไปได้ว่า เฮ้ย นี่เราถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่า สภาวะพวกนี้มีชื่อเรียกว่าวิปัสสนุปกิเลสครับ ซึ่งจริง ๆ ตัวมันเองไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ มันเป็นเหมือนผลข้างเคียงของการปฏิบัติที่เข้มข้น แต่ปัญหามันจะเกิดทันที ถ้าเราไปติดใจ ไปยึดมั่นในสภาวะเหล่านั้น นี่แหละครับคือการตกหลุมรักรถม้ากลางทาง ที่คำอุปมาเขาเตือนเอาไว้เป๊ะๆเลย แต่เมื่อไหร่ที่เราก้าวข้ามความยึดติดในประสบการณ์สวยงามระหว่างทางพวกนั้นไปได้ เส้นทางก็จะพาเราไปสู่จุดหมายสูงสุดครับ นั่นคือการได้ประจักษ์แจ้งความจริงขั้นสุดท้าย เป็นความรู้ที่ดับต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิง การประจักษ์แจ้งนี้จะเกิดขึ้นเป็นลำดับ สี่ ขั้นครับ ซึ่งแต่ละขั้นก็จะทำลายสิ่งที่เรียกว่าสังโยชน์ หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่มันผูกมัดใจเราไว้กับความทุกข์ ให้ขาดสะบั้นออกไปอย่างถาวรทีละข้อๆ มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ แล้วแผนที่การเดินทางที่ดูจะลึกซึ้งนี้เนี่ย มันเอามาปรับใช้กับชีวิตยุคดิจิทัลของเราทุกวันนี้ได้อย่างไง ถ้าเราดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าวิสุทธิเจ็ดเนี่ย จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่มันคือการเอาหลักการปฏิบัติที่มีอยู่แล้ว อย่างอริยมรรคมีองค์แปดมาจัดระบบใหม่ ให้เห็นเป็นสเต็ปที่ชัดเจน และเชื่อมโยงกัน ตั้งแต่เรื่องศีล สมาธิ ไปจนถึงปัญญาเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการเดินทางนี้มันเริ่มต้นได้เลยเดี๋ยวนี้ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สติรู้ทันใจตัวเองตอนกำลังไถฟีดโซเชียลมีเดีย การเลือกทำงานที่ไม่เบียดเบียนใคร การหาเวลาพักสักหนึ่งนาทีเพื่ออยู่กับลมหายใจ หรือแม้แต่การสังเกตความรู้สึกที่เท้า เวลาที่เราเดิน ทั้งหมดนี้คือการปฏิบัติได้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์นี้จึงไม่ใช่แผนที่โบราณที่เก็บไว้บนหิ้งนะครับ แต่มันคือการเดินทางที่มีชีวิตชีวาที่เริ่มต้นได้เสมอ ด้วยการกระทำอย่างมีสติในครั้งต่อไป และด้วยลมหายใจที่รู้ตัวในขณะถัดไปนี่เองครับ